สวัสดีครับ พบกับผมหมีเหงา Channel กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Genshin Impact กับ Event บทแห่งซิมโฟนีวันสุดท้ายนะครับผม ไปเราเข้าไปดูกันเลยดีกว่าว่ามันเป็นยังไงนะ ซึ่งวันนี้วันสุดท้ายเราจะต้องสู้กับ Hypostasis ทั้ง 3 ตัวนะครับ ก็คือไฟฟ้าลมแล้วก็ดินนะฮะ ไปทำให้มันอยู่ที่ 3,000 แต้มนะ โอเค ประมาณนี้นะฮะ คราวนี้เราจะใช้ 12 นาทีไปเลย 12 นาทีเพิ่มเลือดแค่ 25% แล้วก็ผลรักษาลดนะครับ พลังชีวิต ถ้าเกิดพลังชีวิตน้อย พลังโจมตีเราลด ผมลองเอาอันนี้ออกดู โอเค ก็จะได้ 3,015 แต้มนะฮะ ไป เราไปท้าทายกันดีกว่า ทีมที่ผมจะใช้นะฮะ โนเอล ดิลุกโนเอล จงหลี่ เบนเน็ตนะครับ ไป
はい、
เราไปกันดีกว่า
お望みのままに。
ลุยกันเลยฮะ ก็อย่าลืมนะครับว่าตอนที่เราเข้ามาเราสามารถกินอาหารบัฟได้นะ เดี๋ยวผมจะกินด้วย อันนี้ damage หลักผมเป็นดีลุกนะ เพราะฉะนั้นผมจะกินอาหารไฟด้วยนะฮะ ไป กินอาหารแป๊บ โอเค ลุยกันฮะมาตัวคิ้วลมก็เหมือนเดิมเลยนะครับ เริ่มแรกมามันก็จะใช้ท่าลมของมัน อันนี้ผมลืม
岩山八九。
เพิ่ม damage ตัวเอง เราต้อง maintain เกาะนะฮะ
火炎よ、燃やし尽くせ。
อันนี้พายุ ค่อนข้างเป็น pattern นะครับ โอเค พายุมาเสร็จปุ๊บ เราสามารถลุยได้
難攻不落、天道万象。
โอเค ค่อนข้างสวยอยู่นะฮะ อันนี้ต้องหลบ โอเค ไปฮะ เข้าเลย ปึ๊บเกาะ
難攻不落。
ยังไม่ผีเสื้อเลยอ่ะ วันนี้แปลกแฮะ โอเคผมว่าอันต่อไปอ่ะผีเสื้อ นี่ไง ผมไม่ผีเสื้อด้วยอ่ะ อันนี้ถือว่าแปลกนะฮะ เพิ่มเลือดตัวเอง โอเค ลองดูซิ ผีเสื้อละฮะ เปลี่ยนเป็นผีเสื้อเราต้องพุ่งโจมตีนะฮะ อันนี้จะใช้เวลาจะมีเวลาให้เราตีนานมาก เก็บลูก โอเค มา ตัวแรกใช้ไปประมาณเกือบ3นาทีนะฮะ ตบแปะ โอเค โอเคเรียบร้อยฮะตัวแรก ตัวที่2เจอคิวไฟฟ้าต่อ โอ้โหมาท่าแรกก็เหนื่อยละ
難攻不落。
เราใช้เกาะก็จะดีนะฮะ ก็จะไม่ต้องกังวลอันนี้มากนะ รวมถึงให้ damage เราเพิ่มด้วย โอเคตบแปะ อันนี้จะไม่นานมากฮะ เปิดเกาะ พุ่งอีกแล้ว พอทีท่ามอนกวนนะเนี่ย โอเค ท่าใหญ่ฮะ
天道万象。
ไม่ที เจ็บปวด
岩山八九。
โอเค โอ้ย
任せてください。
โอเค ลุย มาตะกี้10นาทีนะฮะ นี่ประมาณเกือบ3นาทีละ
岩山八九。
ไป มันจะใช้เวลานานหน่อยตรงพวกนี้แหละฮะ
火炎よ、燃やし尽くせ。
รายละเอียดมันเยอะ โอเค หมด มาผ่านไป5นาทีแล้วนะฮะ คิวดินคือตัวสุดท้าย
難攻不落。
た
全力攻撃。裁きを受けよ。岩山八九。
โอเค ไป ต่อยาวๆครับ
揺らぐことなし。
ฮึบ โอเค ทำให้
天道、
อันหนึ่งไอ้นี่ไว้ก่อน
ここにあり。
โอเคฮะ
岩
ตีไป อันนี้เราไม่มีอาหารแล้วนะฮะ
堅如盤石。いや、
โอเคล่วง
判決を下す。
ไปต่อฮะ วิ่งมาที่เสาอันต่อไป
任せてください。
โอเค ตก มา
難
น่าจะทันนะฮะ โอเค อันต่อไป ท่าอะไรเอ่ย โอเค ท่าเสา
綺麗にしませんと。
พยายามเก็บโล่นะฮะ ในระหว่างที่วิ่ง อันเนี้ยต้องโดนละ
進展
โอ้โห วางเสาก็แตกเลยฮะ อันนี้ถือว่าเทสนะ ผมก็เพิ่งเคยรู้ด้วยแหละ โอเค
火炎よ、燃やし尽くせ。
จบ
いざ。
เรียบร้อยครับ เหลือเวลาสบายๆ ก็ได้ 3,015 แต้มนะฮะ สำหรับอันนี้อย่างหนึ่งที่สำคัญที่สุดคือตัว Challenge มันนานนะฮะ เพราะฉะนั้นค่อยๆเล่นไปเรื่อยๆได้ เลือกเวลาเยอะๆได้เลยนะฮะ แล้วก็ค่อนข้างน่ารำคาญพอสมควร เพราะว่ามันเป็นการเจอคิว 3 ตัวโดยไม่สามารถกินอาหารได้นะครับ เราไม่สามารถพอสได้นะฮะ ก็ลองดูครับ ผมคิดว่ามันไม่ได้ยากเกินความสามารถเพื่อนๆแน่นอน สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่เข้ามารับชม ใครชื่นชอบคลิปนี้ก็รบกวนกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ รวมทั้งฝากติดตามเพจ Facebook ด้วยนะ หมีเหงา Channel จะมีการไลฟ์เกมเกือบทุกวันเลยนะครับ สามารถเข้าไปชมกันได้นะครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย